สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้มีโอกาสต้อนรับการกลับมาของลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเจ้าของรถคันนี้ Mitsubishi Strada สองพันแปด นะครับเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าฮะครับชื่อครับ
อ๋อผมนายฐิติวัฒน์ประสานพันธ์ครับรับราชการครับ
ครับผมน้องละฮะ
อ่าผมณัฐการครับ
ลูก
ลูกครับอ่า
ครับผมรถคันนี้ติดตั้งไปนานหรือยังฮะ
อ๋อประมาณสองปีครับปลายปีประมาณปลายปีห้าห้าครับ
สองปี ครับ ก่อนติดตั้งคันนี้จำได้ไหมฮะว่าเขากินเชื้อเพลิงอยู่เท่าไหร่
อ๋อถ้าเป็นน้ำมันเลยล้วนๆเลยเก้ากิโลลิตรครับ
เดิมเก้ากิโลลิตรถ้าย้อนไปตอนนั้นก็น้ำมันประมาณลิตรละสามสิบบาท
ครับเก้ากิโลลิตร ครับครับได้ได้
ประมาณนั้นเนาะ ก็ สามบาทกว่าๆติดเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม
ครับ หมายถึงว่าใช้เชื้อเพลิงร่วมแล้วอ่ะ
อ่าเชื้อเพลิงนะครับ
ก็ได้ระยะทางประมาณยี่สิบหกกิโลลิตร
ยี่สิบหกกิโลลิตรรวมแก๊สแล้วประมาณเท่าไหร่สองบาทได้ไหม
ครับ ได้ได้ประมาณสองบาทครับประมาณสองบาท
ประมาณนั้นสองสองบาทลดไปได้บาทกว่าๆตอนนั้นตอนที่เราทดสอบกันไปเนี่ยเหลือบอกว่าจากสามบาทกว่าๆเหลือสองบาท
ครับ
เวลาไปใช้จริงมันได้อย่างนั้นไหมฮะ
ได้ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
ก็คืออยู่ประมาณกิโลละสองบาทใช้งานจริงก็อยู่ประมาณนั้นใช้บนถนนจริงๆเนี่ยนะ
อ่าได้ได้ประมาณครับครับ ครับครับหมายถึงว่าถ้าวิ่งแบบ
ครับ
ระยะทางไกลนะอ๋อเห็นผลเลยครับ
อ่าอ่า ครับอืมครับแล้วสองปีที่ใช้เนี่ย คันนี้หลังจากติดแก๊สไปต้องบำรุงรักษาอะไรเพิ่มไหมฮะ
ไม่บำรุงรักษาอะไรเพิ่มเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปใช้
ทำอะไรบ้าง
ไม่ได้
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ก็
ต้องถ่ายอยู่แล้วน้ำมันเครื่องไม่ได้
อ่านถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนไอ้อะไรนะไอ้กองไอ้ที่
อ่าแล้วทำอย่างอื่น กรองอากาศ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเขาเอาไปให้
อืมของของระบบแก๊สนะ
ที่เป็นอะไร ก็เป็นของระบบแก๊สตาม
อ่า ระบบน้ำระบบน้ำที่เราเพิ่มไป
อ่าครับครับครับ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรมากเลย
แล้วปัญหาที่เจอ เจออะไรไหมปัญหาต้องซ่อมอะไรไหมสองปีที่ใช้ที่ใช้
ไม่ได้ซ่อมอะไรเลย
อืมก็คือปกติทุกอย่าง
อ่าปกติทุกอย่าง
เหมือนกับเหมือนกับไม่ได้ทำอะไร
นะครับ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าประหยัดขึ้นมานิดหน่อย
ประหยัดขึ้น
โอเคแล้ววันนี้มาทำอะไรฮะ
อ๋อมันมีไอ้ถังอะ
ครับ
ถังน้ำ ถังใส่น้ำอะนะพอดีมันแตก
กระป๋องน้ำระบบน้ำของเราเนี่ยนะ
อ่ากระป๋องน้ำอ่าระบบน้ำมันแตกแล้วก็วันนี้กะว่าจะเอามาให้ทำให้จุดนี้
ครับ
ก็มาแต่เช้าเลยก็ปรากฏว่าเฮีย ใหญ่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำระบบให้ใหม่แล้วก็อ่าอัปเกรดให้ใหม่
ครับ อัปเกรด อัปเกรดไปในตัวครับ
แล้วก็จะได้ระยะทางมากขึ้น
อืม
ก็วันนี้ก็พิสูจน์แล้วก็
ล่าล่าสุดได้เท่าไหร่
ได้ประมาณเท่าไหร่นะอ่าสามสิบสามสิบห้าอ่าประมาณสามอ่าทดสอบอ่าทดสอบ
สามสิบห้าน้องเป็นคนทดสอบวันนี้ใช่ไหม โอเค สามสิบห้ากิโลลิตรแล้วกินแก๊สเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวให้น้องเป็นคนตอบดีกว่าเชิญทางนี้ดีกว่าฮะเชิญทางนี้ดีกว่าใกล้ๆโอเคครับผมวันนี้มาอัปเกรดรถคันนี้น้อง
อ่านะนะต่อต่อ
ครับ
เป็นคนใช้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ครับผมเอาไปใช้เชียงใหม่
ย้อนย้อนกลับไปถามนิดนึงมีปัญหาอะไรไหมที่เราขับต้องปรับอะไรผิดปกเหมือนกับรถคันอื่น
ก็ เหมือนปกตินะครับเหมือนรถคันอื่นปกติทุกอย่าง
อืม อืม
อัตราเร่งอะไรก็ปกติแล้วก็ดีรู้สึกลื่นลื่นดีครับ
อืม แล้ววันนี้เอามาอัปเกรดล่าสุดเราบอกว่า สามสิบห้า กิโลลิตรใช่ไหมกินแก๊สเท่าไหร่นะรวมไปเสร็จแล้ว
ครับ กินแก๊สรวมไปเสร็จแล้วกิโลละเอ่อตกสองบาท
สองบาทเหมือนกัน
ครับเท่าเท่ากันแต่
อืม แต่ละวันนี้ราคาแก๊สมันขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยประหยัดลงถูกไหมฮะโอเคท่านผู้ชมฮะวันนี้เราคุยกันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะวันนี้น้ำมันดีเซลยี่สิบเจ็ดบาทลดลงนิดนึงแต่แก๊ส
ใช่ครับ ครับ
แอล พี จี เมื่อเมื่อก่อนนั้นนะฮะสิบเอ็ดบาทกว่าๆเมื่อสองปีที่แล้วสิบเอ็ดบาทกว่าๆวันนี้ แอล พี จี ที่เรา เติมกันล่าสุดนะฮะสิบสี่บาทห้าสิบถึงบางปั๊มสิบห้าบาทเพราะฉะนั้น อัตราสิ้นเปลืองก็เลยใกล้เคียงกับเดิม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อัปเกรดนะฮะวันนี้ แอล พี จี เพิ่มขึ้นเราจะเสียค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นค่าเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นวันนี้ทดสอบหรือยังขับแล้วเป็นยังไง
ครับอ่าทดสอบแล้วครับ
ครับเหมือนเดิมไหม
รู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
ประหยัดขึ้น
ประหยัดขึ้นรู้สึกประหยัดขึ้นแต่
อ่าแต่ ทุกอย่างเหมือนเดิม
สมรรถนะอะไรก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยขับก็คือเหมือนกับเราที่ติดตั้งไปครั้งแรก
ครับผม ใช่ครับ
เก่งจะเงียบหน่อย
เครื่องก็เงียบ
เครื่องเงียบเงียบลงอะฮะ
รู้สึกเครื่องเงียบลงครับ
จะเงียบลงหน่อย
อืม อืม ส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
ได้ได้ประหยัดเพิ่มขึ้นไปนิดหนึ่ง
ครับ
โอเคครับผมเอ่อแล้ว รถคันนี้ปกติใช้ทำอะไร
ก็ ขับไปเชียงใหม่ครับตอนไปเรียนเดินทางไปเดินทาง
อ๋อเดิน อ๋อเดินทางประจำ
ไม่ไม่ประจำ
ไม่ประจำครับนานๆจะขับกลับบ้านนี่
กลับบ้าน
ไม่ได้บรรทุกอะไรใช่ไหม
ไม่
ไม่ได้บรรทุกครับ
โอเคจะถามว่าบรรทุกหรือเปล่าเพราะว่าเป็นปกติไม่ได้บรรทุกเดินทางธรรมดาปกติธรรมดาอืมครับผม เอ่อ สองปีที่ใช้น้องเป็นคนใช้ตลอดหรือเปล่า
ครับ
อืมลองเล่าความรู้สึก เล่าความรู้สึกในการใช้งานต้องระบบรักษาไหมอะไรไหม
ก็การบำรุงรักษาก็ปกติครับไม่ต้องมีอะไรมากก็เหมือนทั่วๆไปแค่เปลี่ยนกรอง แล้ว
อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับก็ปกติในเมืองก็
กินหน่อย
ปกติกินหน่อย
ในเมืองกินหน่อยนอกเมืองก็ประหยัด
ถ้าทางไกลๆนี่เห็นผลชัดมากเลยครับ
ฝากอะไรถึงลูกค้า ที่อยากจะติดแก๊สอย่างเราบ้าง
ก็สำหรับการเดินทางไกลๆครับผมว่ามันประหยัดนะครับ ส่วนการบำรุงรักษาก็ ทั่วๆไปครับตามระยะทาง
ไม่มีอะไรที่ต้องทำ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ
ครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงของลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะติดตั้งระบบของเราไปสองปีกว่าแล้วนะครับวันนี้มาอัปเกรด อัตราสิ้นเปลืองอาจจะไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าวันนี้ราคา แอล พี จี เพิ่มขึ้นนะครับราคาน้ำมันลดลงมานิดหน่อยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วฮะลดราคาน้ำมันลดลงมาสามบาทต่อลิตรเนี่ยไม่ต่างเท่าไหร่แต่ว่า แอล พี จี ที่เพิ่มขึ้นมา สามบาทต่อลิตรเหมือนกันตัวนี้เป็นผลมีผลนะฮะและอนาคตเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแล้วเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันลดลงมากกว่านี้หรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หรือ แอล พี จี อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวเรามาปรับจูนกันใหม่อีกทีเพื่อความประหยัดสูงสุดสำหรับวันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ